สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน สบายดีป้าลุง กบเฒ่านอนแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ้ากบเนาะเฒ่านอนอย่างสบายใจ ปังง่างอยู่ เห็นปังง่างอยู่ แน่ หูน่ะได้ยินแท้ใด เฮาเว้าให้นะ เอื้อยน่ะเฮ็ดหยัง วาดรูป ไปวาดรูปบ่ กำลังเห่อของใหม่
เปิดร้านขายวัสดุก่อสร้างนำติ
<laughs> มันจั่งบ่ได้สั่งหมู่บ่
ไปเป็นแปลน สากกะเบือยันเรือรบ
<laughs> มันจั่งบ่ได้สั่งหมู่ให้มันยากบ่ เย่เย่พี่น้อง มื้อนี้ช่างมาแล้ว ป๊าด ช่างก็เพื่อสิจองโตได้เด้อ บ่แม่นหยังได้ ค่าดำไฮ่ดำนา <laughs> ลุงเลินมาแล้วพี่น้อง ลุงเลินกับพี่สิงห์ ไอ้สิงห์มาแล้ว
อันน่ะ
สิมาไล่
พอซองหกโตเนาะ
เฮ็ดบ่อนจอดรถหน่อยเนาะ รถมาก็บ่มีบ่อนจอดตากแดดตากฝน
7 เมตรบ่
เลยได้ขอให้ลุงเลิน ปะให้ปะหน้ามาซะก่อน ปะเวียกมาซะก่อน
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งอีกแล้วมาจอบอีกแล้ว
และ
มาจอบงานอีกแล้ว
แล้วคักบ่ซุมเจ้าน่ะ
เพราะกระดำหน้าแล้วดำกับบืนไป
แล้วสองเลย
ดำพงแน่ดำมันมีน้ำแน่
ห้ามเราจุบ
ปลูกไปทั้งก็ยังอยู่เพิ่นยังอยู่นี่
<laughs> พี่ซิงได้ยังบ่
ยังหกให้
ลูกกับเมียยังดำหน้าเลย
โอ้ยหกให้ไอ้สู้ดำซะ
ดำหน้าเลย พง
เออ สิญัวเฮ้ย ตัวยาว
เฮาก็ยังสิได้ไปหากาข้าวเจ้ามาดำ
สิญัวเอายาวเลยได้เพิ่น
เออ
7 เมตรคือกันเทิงบ่
เออ
บ่เทิง
นี่ก็สิมาไล่เนาะพี่น้อง
ยาว
มันห่างมันเนาะปูน
บ่อนจอดรถแล้วก็ถมท่อสิได้สั่งท่อมาถม
มันละห้องที่แมทคือบาทนี่
มันก็ต้องเอา 7 ต่อ 6 สิญัว
10 ปลายท่อบ่ได้นี่ยาวเติบ
แล้วก็มี4โต
เลี้ยงต่อหลังคงหลังคาแล้วเฮ็ดมุงยกโครงมุงหลังคาแล้วมีเลี้ยงก็สิประกอบ
หาเนาะ
ตู้ขายกาแฟตัวนี้ขึ้นเนาะ
ต่อหานี่4 เมตรนี่มันเข้าว่าพี่ใด
เสียดายคันสิปล่อยไว้จั่งซี้ก็ได้ก็เลยสิประกอบขึ้น
นั่นก็ไม่
ไว้ขายหยังก็ขายเนาะ
มันสิบ่ได้ห่างใด
ประกอบให้ขายน้ำขายเพอก็ได้
แล้วมาใกล้ที่นวดตัวนี้นะ4 เมตร5 เมตรมันเข้ามาพี่ยังเหลือ
ต่อเฮ้ยต่อ
ต่อเอาใส่
เอาตัดงอออกประกบงอ
เอาต่อใส่สีนวดเลยวะ
เอากระจัดกระตั้มเลย โหลดลงมันต้องมันจะเสมอกันได้ยาวพี่ ไล่ตัวนี้ไล่ตัวนี้ก็ง่าย
เออ
ตัดต่อเลย
ตัดออกค่ะหัวงมมันตัดออก ซ่อนเลย
สียั่ว
กำลังไล่อุปกรณ์ กำลังไล่อุปกรณ์เนาะพี่น้อง
สียั่ว
ไล่เสา
พันนี่หาโต
จะสิต่อฮอดไสเบิ่งก่อนเนาะ
5 เมตรนี่เอา4 โตเนาะ
แม่ลิงก็ว่าอยากได้ห้องนี้มันจังกว้างไว้รถจึก
สี่ตัว
ส่วนห้องนี้ก็ไว้
4โต
ใส่นั่นใส่นี่โต๊ะหินอ่อนเนาะวางเครื่องวางของก็ได้
ยาว
โอ้ยแดดแจ้แดดแจ้ง
โต 7 เมตรต่อ
โอ้ยตากแดดอีกแล้ว
หาเทิงเลย
บักพาเฮงแม่
เนาะ
ตากแดด แหมเถอะเด้อยามมื้อเช้านี่ ส่วนลูกสาวลูกชายนั่นหลับ ลูกชายนั่นหลับ ไอ้ลิงคือบ่จนน้องนี่เนาะไอ้ลิงนี่เนาะ เอาน้องได้คือบ่จนแท้เนาะ โอ้ยสิได้ให้ลุงเลินเอาเมื่อแล้วคะแนนนี่ เอาน้องเมื่อแล้วนี่ คือบ่จนน้องแน่ ยังแต้มหูบ่ โอ้ยสมงามแท้เด้งอตังง่อง อันนี้ของไผนี่ นั่นจนเป็นน้ำ <laughs> กบเฒ่า ซังเด้ ท่านอนนี่เด้ ซังเด้ ซังท่านอนหน้าบูดๆ นี่เด้ หน้าบูดๆ ซบแหวๆ นี่เด้ ดังเหียนๆ นี่ ดังเหียนๆ นี่ซังเด้
ตามแถวๆ เนาะ มันสุดอีก แถว แต่ว่ามันหานั่น หาแล้วเขาก็เพิ่มอีก
ช่างเพิ่นก็ว่าคือสิมาบ่ครบทีมหนูเนาะ น่าสิได้มาเฮ็ดสองคนก่อนว่าซั่น เพราะว่าเจ้าอื่นนี่ยังบ่ทันแล้วนะ ค่อยเฮ็ดไปก่อนเพิ่นว่า ช่วงหน้าเวียกหน้างานก็สิหาคนยากแหน่จักหน้อยเนาะพี่น้อง บ่จักหน้อยหลายๆ เติบ <laughs> นัดไปหลายมื้อเพิ่นหั้นก็มา หั้นก็ว่าง ดำไฮ่ดำนาก็ยังได้ปะมาได้เดี๋ยวนี้ <laughs> เร่งด่วนแบบเร่งด่วนเด้ ขายเด้อจ้า ลิงลิงขายกาแฟหน่อยลูก แต่งหน้าบ่ ฮ้องลูกค้าแน่ หาคนสิย่างกายก็บ่มีเด้อ ยามนาสิประมาณนี้แหละพี่น้อง คันยามเวียกนะ เขาก็ไปแต่เช้ามาค่ำ นอกจากยามมื้อแลงมีแนวอยากได้เขาเจ้าจั่งมาซื้อเครื่องครัวของซานกันเนาะ
350 สองต้นเนาะ
สาม สาม สองบ่
สอง
สองเนาะ
เอาตัวซ้ำ 3 เมตรมาแล้ว